และหลังจากที่ colony ของเรานั้นมีการแบ่งพื้นที่ขึ้นมาเป็นชั้น 2ทำให้พื้นที่นั้นเนี่ยมันกว้างขวางและมีการแบ่งสัดส่วนเป็นอย่างดี ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ในการเก็บกลุ่มดาว มาทำการแยกย่อยให้กลายเป็นทรัพยากรของเรา หรือว่าพื้นที่ในการอยู่อาศัยของมนุษย์ของเรา ซึ่งก็อยู่ตรงนี้เสร็จเอ๊ะ เฮ้ยน่าจะยืนอยู่นิ่งๆไม่ได้นะ ไปหาอย่างอื่นทำได้ไหม แต่ก็คงทำอะไรไม่ได้นะฮะ เพราะว่าเราเนี่ยจ้างเขามาเป็นเชฟ แต่เราไม่มีพื้นที่ให้เขาทำงาน ไม่เป็นไรฮะคุณผู้ชมฮะ เรามาจัดการพื้นที่ของเรากันต่อดีกว่า ตอนนี้นะฮะ เรามีพื้นที่ในการเก็บทรัพยากร ตอนนี้เรามีโอ้โห เหล็ก 1,000 กว่าก้อนเลยอย่างนั้นเหรอเนี่ย ผมคิดว่ามันถึงเวลาแล้วที่เรานั้นจะต้องทำระบบอัตโนมัติเพื่อทำการหลอมแร่โดยอัตโนมัติ เอาละแต่ก่อนอื่นนะฮะเรามาเคลียร์พื้นที่ด้านล่างตรงนี้กันก่อนดีกว่านะเพราะว่าสายไฟเนี่ยมันระเกะระกะนะฮะเกี่ยวคอเหลือเกินและพื้นที่ตรงนี้น้ำก็ แน่นเอียดซิเหลือเกินไหนดูซิเราโอ้โหน้ำแข็ง900กว่าก้อนนะฮะขอถอดออกมาก่อนก็แล้วกันมันจะได้ไม่ต้องทำงานนั่นเองนะฮะและเดี๋ยวเรานั้นเนี่ยก็ค่อยหาย้ายพื้นที่เอาไปเก็บ ค่อยว่ากันทีเอาละและในตอนนี้นะฮะเราถอดทุกอย่างออกหมดแล้วนะฮะรวมถึงออกซิเจนของเราด้วยซึ่งเดี๋ยวเรานะเนี่ยจะต้องหาพื้นที่ในการวาง ออกซิเจนชั่วคราวไว้ก่อนนะเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยประชากรที่อยู่บนดาวของเราหรือว่าผมเองเนี่ยก็อาจจะอยู่ไม่ได้ก็ได้นะขอเอาไว้ตรงนี้ก่อนก็แล้วกันนะฮะเอาล่ะสิ่งแรกที่เราต้องทำมีอะไรบ้างฮะคุณผู้ชมฮะก่อนหน้านั้นเนี่ยเหมือนว่าการวิจัยของเราเนี่ยเราจะวิจัยเกี่ยวกับการขนส่งมาหรือยัง Advanced Logistics อันนี้ยังไม่ได้วิจัยช่างมันนะฮะเพราะว่าเราเนี่ยมี Transport Tube เป็นที่เรียบร้อยแล้วเจ้านี่เนี่ยมันจะสามารถส่งของเนี่ยในแนวดิ่งให้เราได้ฉะนั้นเดี๋ยวเรานั้นเนี่ยมาทำการสร้างพื้นที่ในการส่งเจ้าทรัพยากรของเราเนี่ยลงไปไว้ชั้นล่างกันสักหน่อยดีกว่าไหนขอดูหน่อยซิเจ้านี่นะฮะ Conveyor Joint นะฮะเจ้านี่เนี่ยก็คือตัวเชื่อมต่อซึ่งทำไมขนาดมันใหญ่ขนาดนี้วะเนี่ยแสดงว่าเรานะเนี่ยจะต้องมีพื้นที่คือเดี๋ยวนะถ้าสมมุติเราเนี่ยวางติดตรงนี้ไปเลยเนี่ยมันจะใช้งานไม่ได้นะฮะเพราะว่ามันนั้นเนี่ยจะต้องมีการต่อจากconveyor หรือว่าสายพานนั่นเองนะฮะฉะนั้นถอดออกมาก่อนแล้วเดี๋ยวเรานะเนี่ยทำการวางสายพานไป1อันสายพานมาทางนี้และเดี๋ยวเรานะเนี่ยก็จะทำการต่อนะฮะ conveyor joint ซึ่งเรานะเนี่ยจะต่อตรง พื้นมันแหว่งอย่างนั้นเหรอหรือว่าผมนะเนี่ยจะต้องมีการปูพื้นเพิ่มขึ้นมาใช่โอเคเดี๋ยวเรานะเนี่ยขอปูพื้นอีกสัก ช่องหนึ่งก็แล้วกันนะเอาล่ะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะฮะคุณผู้ชมฮะและเดี๋ยวเรานะเนี่ยก็ทำการต่อตรงนี้อุ้ยเดี๋ยวนะ เฮ้ยคุณผู้ชม ดูดิทรัพยากรมันไหลเข้ามาแล้วและเมื่อทรัพยากรไหลเข้ามานะฮะต่อไปเนี่ยเราก็ต้องใช้ transport pipe นะฮะหรือว่าท่อในการขนส่งซึ่งกลมดิกเลยไว้อย่างนี้และถ้าสมมุติจะลงมาก็เป็นอย่างนี้ เฮ้ยมันก็จะไหลลงมาอย่างนี้เหรอ เฮ้ยดูดิคุณผู้ชมดูดิโคตรเท่เลยอะดูดิ และเราก็จะเห็นนะฮะเป็นก้อนแร่เนี่ยทำการไหลลงมาผ่านท่อแบบนี้นั่นเองนะฮะก็เดี๋ยวเรานั้นเนี่ยเอาลงมาไว้ข้างล่างปุ๊บเราก็ทำการต่อสายพานด้านล่างกันต่อนะเพื่อให้มันเนี่ยสามารถส่งทรัพยากรเข้าสู่เตาหลอมของเราได้เอาล่ะปัญหาต่อไปคืออะไรฮะคุณผู้ชมฮะเราต้องมีการเผื่อพื้นที่ไว้นะเพราะว่าเดี๋ยวในอนาคตของเราเนี่ยจะมีการดึงสายพานจาก dock ตรงนี้มาเราจะดึงเอาเป็นสมมุติเห็นไหมเมื่อเราเนี่ยมีการติดตั้งสายพานใน dock นะฮะเราก็จะสามารถส่งของนะฮะหรือว่าทรัพยากรเนี่ยผ่านข้ามดวงดาวของเราได้เว้ยซึ่ง มันจะต้องมีการเว้นพื้นที่เผื่อไว้ใช่ไหมและเดี๋ยวเราเนี่ยจะทำการต่อสายพานเข้าสู่ดวงดาวของเราแบบนี้และเดี๋ยวเราเนี่ยก็ทำการสร้างนะฮะตู้คอนเทนเนอร์ในการใส่ทรัพยากรไว้แบบนี้และเดี๋ยวเราก็มาต่อสายพานระหว่างดวงดาวกันตรงนี้ก่อนดีกว่านะแล้วส่วนอันนี้ก็มาอย่างนี้นะฮะคุณผู้ชมฮะและเรานะเนี่ยสามารถทำให้สายพานนั้นเนี่ยมันเงยขึ้นเห็นไหม มันสามารถเงยขึ้นได้นะฮะเพื่อทำการหลบไอของที่มันเกะกะแบบนี้เราก็สามารถทำให้มันนั้นเนี่ยเงยขึ้นแล้วก็เข้ามาเชื่อมต่อเข้าด้วยกันตรงนี้เดี๋ยวนะตรงนี้ต้องเลี้ยวนี่และเมื่อมาถึงตรงนี้นะฮะเราก็มาต่อแบบนี้แล้วเดี๋ยวเรานั้นเนี่ยก็จะใช้ logic block ในการเลือกว่าถ้าสมมุติเป็นคาร์บอนเนี่ยให้มันออกมาในตู้ด้านซ้ายนะฮะมันจะได้แบบดันเข้าสู่ตู้ด้านฝั่งซ้ายมือไปเลยนั่นเองนะฮะแล้วก็อันนี้ต่อสายพานเข้าไปฮะคุณผู้ชมฮะส่วนอันนี้ก็ต่อเช่นเดียวกันแล้วก็มาอย่างนี้โอเคเท่านี้นะฮะก็ไม่มีปัญหาเห็นไหมเมื่อมันเป็นคาร์บอนเนี่ยมันจะถูกดันออกมาทางสายพานฝั่งขวามือเราในตอนนี้นะฮะเข้าสู่สายพานอันนี้ไปแล้วก็เข้าสู่ ตู้เก็บของของเรานั่นเองนะฮะอะไรที่ไม่ใช่เนี่ยมันก็จะเข้าสู่ตู้ด้านซ้ายมือของเราในตอนนี้นั่นเองนะฮะแต่จะว่าไปเนี่ยพอมันเป็นอย่างนี้เนี่ยสังเกตเห็นไหมคุณผู้ชมฮะว่าทรัพยากรของเราเนี่ยมันติดขัดหรือว่าสายพานของเรามันอาจจะช้าเกินไปการที่เรานั้นเนี่ยใช้สายพานรวมกันมันอาจจะเป็น ตัวเลือกที่ไม่ดีก็ได้หรือว่าเราควรจะแยกแต่ถ้าแยกเนี่ยมันก็ดูค่อนข้างเปลืองนะว่างั้นไหมแต่ในเมื่อพื้นที่ตรงนี้ของเราเนี่ยก็ไม่ได้ใช้อะไรอยู่แล้วใช่ไหมคุณผู้ชมฮะฉะนั้นเนี่ยเราก็ มี3เครื่องก็3สายพานไปเลยก็น่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีป่ะวะวะน่าสนใจนะแต่ถ้าเราทำแบบนี้เนี่ยคุณผู้ชมฮะต่อให้มันนั้นเนี่ยส่งมาเร็วกว่าก็จริงนะเห็นไหมมันก็ไปแบบ3เส้นทางนะแต่เรานั้นเนี่ยจะไม่สามารถแยกทรัพยากรได้นั่นเองเพราะว่าถ้าสมมติเราเนี่ยจะแยกทรัพยากรเนี่ยมันก็จะต้องมีการ รวมเข้าสู่เส้นเดียวกันใช่ไหมก็ ไม่เป็นไรหรอกมั้ง และเดี๋ยวเราเนี่ยกลับมาที่ Transport Pipe ของเรากันต่อดีกว่านะฮะคุณผู้ชมฮะตรงนี้ครับเดี๋ยวเรานั้นเนี่ยจะต้องมีการส่งทรัพยากรลงมาใช่ไหมซึ่ง ลงมาไปทางนี้ดีกว่านะลงมาทางนี้เราต้องเชื่อมต่อแบบนี้นะฮะคุณผู้ชมฮะเห็นไหมแบบนี้ท่อมันจะต่อกันแต่ลูกศรแบบนี้มันผิดฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องทำการปรับกลับด้านมันนะฮะเห็นไหมเท่านี้นะฮะทรัพยากรที่อยู่ชั้นบนเนี่ยมันก็จะสามารถส่งต่อลงมาชั้นล่างได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะฮะเอาล่ะและเมื่อเราเนี่ยทำการดึงทรัพยากรลงมาแล้วเนี่ยคุณผู้ชมฮะสิ่งที่ผมอยากได้ก็คือเรานั้นเนี่ยจะต้องมีการคัดแยก น้ำแข็งออกไปซึ่งผมนั้นเนี่ยจะผลักน้ำแข็งออกไปด้านบนตรงนี้ถ้าสมมุติว่าเป็นน้ำแข็งอันนี้น้ำแข็งบอกว่าไม่ใช่อันนี้นี่หว่าถ้าเป็นน้ำแข็งเนี่ยก็จะเข้าสู่สายพานตรงนี้นะฮะแล้วก็เข้าสู่กล่องเก็บของของเราในตอนนี้การที่ผมเนี่ยให้ทรัพยากรนั้นเนี่ยเข้าสู่กล่องก่อนหรือว่าสร้างที่เก็บของไว้เยอะๆแบบนี้เนี่ยเพราะว่าเผื่อว่าในอนาคตเนี่ยสายพานของเรามันติดขัดขึ้นมาหรือว่าเราต้องการแก้ไขอะไรเนี่ยอย่างน้อยนะฮะก็จะมีกล่องเพื่อให้ทรัพยากรนั้นเนี่ยมันเข้าไปพักคอยอยู่ไม่ต้องค้างอยู่บนสายพานนั่นเองฮะและทรัพยากรที่เหลือที่ไม่ใช่น้ำแข็งนะฮะเราก็จะผลักออกมาด้านฝั่งนี้นะฮะคุณผู้ชมฮะเข้าสู่กล่องเก็บของของเราเช่นเคยฮะเอาล่ะเท่านี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยไม่มีปัญหาแต่อย่างใดนะฮะทำการส่งทรัพยากรที่มาจากการแยกชิ้นส่วนของดาวเคราะห์ที่ดึงดูดมาแล้วก็โอ้โหและประเด็นก็คือนะฮะไม่รู้ว่าเมื่อไหร่เนี่ยมันจะทำการส่งทรัพยากรที่มีอยู่ทั้งหมดเนี่ยเกือบน่าจะประมาณ 3-4 พันก้อนเนี่ยลงไปหมดนะฮะก็รอไปสักพักหนึ่งก็แล้วกันนะและตู้นี้นะฮะเป็นตู้ที่เราเนี่ยจะทำการคัดแยกน้ำแข็งไว้ใช่ไหมคุณผู้ชมฮะเราก็จะต้องมีพื้นที่ในการส่งต่อเพื่อให้มันนั้นเนี่ยทำการผลิตน้ำให้เราใช่ไหมฉะนั้นตู้เก็บน้ำจะต้องมาซึ่งเดี๋ยวเราเนี่ยจะสร้างสระว่ายน้ำไว้ตรงนี้นะไม่ใช่สระว่ายน้ำมันจะเป็นตู้เก็บน้ำนะพื้นที่ในการเก็บน้ำขั้นสูงของเราไว้ตรงนี้นั่นเองนะฮะเดี๋ยวเราก็เดินสายพานผ่านออกมาตรงนี้นำน้ำแข็งเนี่ยเข้าสู่เครื่องผลิตน้ำของเราไว้ตรงนี้แล้วก็ส่งเข้าสู่สระน้ำของเรายังไงล่ะ ice breaker วางไว้ตรงนี้เลยนะฮะคุณผู้ชมฮะแล้วก็ต่อท่อน้ำของเราตรงนี้เข้าสู่พื้นที่ในการเก็บน้ำของเราและเมื่อต่อเสร็จปุ๊บเราก็เดินสายพานตรงนี้มาก่อนก็แล้วกันนะปึ๊ดเสร็จตรงนี้เข้าสู่พื้นที่ตรงนี้แล้วเดี๋ยวก็เหลือแค่ต่อสายไฟแต่ตอนนี้เหมือนว่าออกซิเจนของเราจะหมดการที่เราเนี่ยวางเครื่องผลิตออกซิเจนไว้เนี่ยด้านบนเนี่ย มันส่งมาไม่ถึงพื้นที่ด้านล่างว่ะคุณผู้ชมฮะแบบนี้อันตรายนะเนี่ยฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราเนี่ยจะต้องย้ายมันกลับลงมาไว้ด้านล่างนะฮะแต่ในเมื่อเราเนี่ยกำลังทำงานอยู่นะฮะฉะนั้นก็เดี๋ยวไปเอาน้ำแข็งเนี่ยมาทำการเพิ่มออกซิเจนในตัวเราก่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้ออกซิเจนของเราเนี่ยกำลังจะหมดในไม่ช้าคุณผู้ชมฮะก็ เติมออกซิเจนแป๊บนึงเรียบร้อยและเดี๋ยวเราก็มาแอบต่อสายไฟตรงนี้สักหน่อยนะฮะคุณผู้ชมฮะอาจจะใช้ทรัพยากรเปลืองนิดนึงนะทำการอ้อมเพื่อที่มันจะได้ดูเป็นระเบียบเรียบร้อยน่ารักไม่ดูเกะกะถึงแม้ว่ามันก็จะดูเกะกะอยู่ดีก็ตามนะฮะก็ไม่เป็นไรหรอกมั้งเดี๋ยวผมเนี่ยจะทดลองนะฮะเอาน้ำแข็งเนี่ยยัดใส่ตู้เก็บของตรงนี้ไปนะเห็นไหมดูดิ ออกมาแล้วและพื้นที่ตรงนี้ก็จะกลายเป็นสระว่ายน้ำอันยิ่งใหญ่ของเรานั่นเองส่วนตรงนี้นะฮะเราก็ถอดออกไปเลยก็แล้วกันนะและถอดตรงนี้เนี่ยเราจะมีทรัพยากรที่เป็นน้ำอยู่ในตัวไหม ไม่มีเลยอย่างนั้นเหรอก็คือ หายวับไปกับตาเลยใช่ไหมโอเคเอาล่ะแล้วต่อไปนะฮะก็เป็นเครื่องผลิตออกซิเจนแล้วก็ไฮโดรเจนของเรานั่นเองนะก็วางไว้คู่ๆกันแบบเดิมเลยนะฮะแล้วก็อย่าลืมต่อสายไม่ใช่ต้องบอกว่าเป็นต่อท่อน้ำให้เขาด้วยเอาล่ะแล้วตอนนี้นะฮะระบบออกซิเจนของเราเนี่ยก็กลับมาใช้งานได้ตามปกติแล้วนะฮะก็มีการผลิตออกซิเจนแท้งตรงนี้ซึ่งผมคิดว่ามันก็ไม่ได้จำเป็นกับเราสักเท่าไหร่แต่เอ้ย Efficiency ของเราเนี่ย 22% เหรอ เป็นไปได้อย่างนั้นเหรอ อย่าบอกนะว่าตอนนี้การเชื่อมต่อไฟฟ้า แสดงว่าการผลิตไฟฟ้าของเราในตอนนี้เนี่ยมันน้อยมากเลยว่าไงไหมคุณผู้ชมฮะ เพราะว่ามี 4 เครื่องแล้วเนี่ย efficiency ของเราเนี่ยอยู่ที่ 22% เท่านั้นเองนะ ตอนนี้ก็ workload อยู่ที่ 400 กว่าเปอร์เซ็นต์ คือมันใช้เกินไป 4 เท่าอ่ะคุณผู้ชม เอาล่ะ แล้วต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูเรื่อง smelter หรือว่าเตาหลอมของเรากันบ้างดีกว่านะฮะคุณผู้ชมฮะเอาไว้ตรงนี้ 1 เตา เพราะว่าเรานั้นเนี่ยต้องการที่จะนำทรัพยากรต่างๆเนี่ยเข้าสู่เตาหลอมนั่นเองนะฮะ แล้วก็ต่อสายพานเข้าสู่เตาหลอมไปเลยนะฮะคุณผู้ชมฮะ และส่วนทรัพยากรที่มาจากต่างดวงดาวของเราเนี่ยเราก็ทำการดึงเข้าสู่สายพานในพื้นที่ตรงนี้ไปเลยก็แล้วกันนะฮะคุณผู้ชมฮะก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะเอาล่ะต่อไฟเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะฮะสายพานเข้าสู่พื้นที่ของเราแล้วเดี๋ยวนะ ผมคิดว่าเรานะเนี่ยควรจะมีการคัดแยกคาร์บอนออกมาสักหน่อยดีไหมผมคิดว่าน่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีฮะเรานั้นจะดันคาร์บอนออกมาในตรงนี้นะฮะขอเลือกเป็นคาร์บอนดันออกไปตรงนี้และก็เข้าสู่ที่เก็บของของเรานั่นเองนะฮะเราจะเก็บคาร์บอนไว้ตรงนี้ก่อนนะฮะคุณผู้ชมฮะและเราก็จะย้าย base warehouse ของเราเนี่ยมาไว้ตรงนี้นั่นเองนะฮะคุณผู้ชมฮะและส่วนทรัพยากรที่ทำการหลอมเสร็จเนี่ยเราก็จะเชื่อมต่อเข้าสู่ warehouse ของเรานะหรือว่าโกดังหลักของเรานั่นเองนะฮะและเมื่อเราเนี่ยต้องการใช้แร่ชนิดไหนหรือว่าส่งต่อแร่ชนิดไหนออกไปเนี่ยเราก็ค่อยเชื่อมต่อ conveyor เพื่อทำการส่งออกไปยังพื้นที่ต่างๆของ ฐานของเราในอนาคตนั่นเองนะฮะก็น่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีนะจะว่าไปเนี่ยคุณผู้ชมฮะจากการดูแล้วเนี่ยเหมือนว่าสายพานของเราเนี่ยมันจะเคลื่อนที่ช้าเกินไปหรือเปล่าหรือว่าเรานะเนี่ยควรจะวิจัยเกี่ยวกับ Advanced Logistics ไปด้วยเลยดีวะ วิจัยได้แล้วเหรอมันจะต้องใช้เกียร์โอ้โห ใช้เยอะเหมือนกันนะถ้าไปเล่นไปเดี๋ยวเรามาลองใช้กันดูหน่อยก็แล้วกันนะฮะคุณผู้ชมฮะถ้าสมมติเรานะเนี่ยอยากจะเปลี่ยนตรงนี้ เราจะต้องรื้อของเก่าออกก่อนใช่ไหมลองรื้อของเก่าออกก่อนนะฮะคุณผู้ชมฮะแล้วเดี๋ยวเรานั้นเนี่ยจะเปลี่ยนเป็น conveyor แบบ pro นั่นเองนะฮะก็คือมันน่าจะเร็วยิ่งขึ้นอีกสัก ทำไมอ่ะ ทำไมอ๋อของไม่พอเดี๋ยวเราไปสร้างสายไฟก่อนสายไฟทองแดงอ่ะเอาล่ะคุณผู้ชมฮะผมรู้แล้วว่าทำไมเนี่ย efficiency หรือว่าไฟฟ้าของอาณานิคมของเราเนี่ยมันถึงขาดไปทำไมมันถึงต่ำเตี้ยเรียเดียนซิเหลือเกินนะฮะเห็นนี่ไหมฮะ <laughs> เห็นตรงนี้ไหมครับคือ ใครเขาถอดสายไฟออกไปแล้วไม่ต่อกลับมาด้วยวะเนี่ยฮะดูซิเป็นสายไฟไฟมันก็ไม่ถึงเนี่ยไหนดูซิถ้าสมมุติเราต่อเสร็จปุ๊บเนี่ยตอนนี้ 100% นะฮะก็คือ ผลิตเยอะเกินไปหรือเปล่าถ้าสมมุติเราถอดออกสักอ่ะ เหลือ4อันเท่าเดิมไหนดูซิถ้า4อันเท่าเดิมนั้นเนี่ย efficiency จะเหลือ 78% ผมคิดว่าก็ยังเป็นตัวเลขที่พอรับได้อยู่นะว่าไงไหมคุณผู้ชมฮะหรือว่า เพิ่มอีกสัก2เครื่องก็น่าจะโอเคนะ2เครื่องแล้วกันอะเพิ่ม2เครื่องอะถ้าสมมุติเราเพิ่มเป็น2เครื่องนะฮะคุณผู้ชมฮะมันก็จะกลับมาเป็น 100% เหมือนเดิมก็ถือว่าดีฮะการที่ค่า efficiency ของเราเนี่ยมากเท่าไหร่นะฮะแสดงว่าประสิทธิภาพของมันนั้นเนี่ยดีเท่านั้นนะฮะยิ่ง 100% เนี่ยก็คือโคตรดีดีดีเยี่ยมไปเลยนะฮะมันคงไม่มีเกิน100หรอกมั้งจริงไหมพูดง่ายๆก็คือนะฮะทุกอย่างเนี่ยมันจะผลิตได้เร็วมากแล้วก็ทำงานได้เร็วมากๆนั่นเองนะฮะและตอนนี้ฮะเราก็ได้ทำการต่อสายพานขั้น2เป็นที่เรียบร้อยนะเป็นแบบโปรดูดิ ดูทรัพยากรมันไหลดิคุณผู้ชมฮะ อ่ะปื๊ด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 นะฮะก็ถือว่า ก็ดูเป็นอะไรที่คุ้มค่าดีนะว่าไงไหม ก็ถือว่าโอเคฮะตอบโจทย์ฮะคือพอเห็นสายพานชั้นดีแล้วเนี่ยคุณผู้ชมฮะผมนั้นเนี่ยอยากทำการ <laughs> เปลี่ยนสายพานตรงนี้ของเรามากเลยคุณผู้ชมถ้าสมมุติเราเนี่ยมีสายพานที่แบบรวดเร็วว่องไวมันก็จะแบบดึงแร่มาแบบฟืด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 แล้วก็ส่งเข้าสู่ตรงนี้แต่จริงๆมันก็ไม่ได้จำเป็นกับเราขนาดนั้นเพราะว่า มันก็ส่งต่อไปมันก็แบบ ติดขัดแล้วมันก็คอขวดอยู่ดีนะก็ไม่เป็นไรช่างมันฮะคุณผู้ชมฮะช่างมันและตอนนี้ฮะสระว่ายน้ำของเรานะเนี่ยก็ยิ่งใหญ่แล้วคุณผู้ชมฮะไหนดูซิมันจะสามารถเก็บน้ำได้ 1,000 เดี๋ยวนะต้องบอกว่าตอนนี้มีน้ำอยู่ 1,000 นะฮะก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากโอ้โห อ๋ออันนี้เราขนย้ายมาเองนะไม่ได้มีการคัดแยกลงมาแต่อย่างใดเอาล่ะผมก็หวังว่านะฮะตอนนี้ระบบอัตโนมัติขั้นแรกของเราเนี่ยก็น่าจะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะสำหรับพื้นที่ตรงนี้ของเรานะส่วนดาวอื่นๆนั้นเนี่ย ที่จริงถามว่าถ้าสมมุติว่าขนมาได้ทุกดาวเนี่ยมันก็อุ้ย เหล็กเยอะมากคุณผู้ชมฮะเราจะปล่อยไว้อย่างนี้อย่างงั้นเหรอไม่ได้ไม่ได้เราจะต้องมีการขนย้ายกลับเข้าไปจริงไหมฉะนั้นเดี๋ยวนะ เราจะต้องมีสายไฟทองแดงมากกว่านี้ก่อนฮะและเดี๋ยวเรานั้นเนี่ยค่อยเริ่มทำการขนย้ายเข้าสู่กระบวนการของเรานะเอาล่ะและเดี๋ยวเรานั้นเนี่ยจะเริ่มทำการนะฮะย้ายพื้นที่ในการก่อสร้างต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเจ้าอะไรอันนี้อะไรวะเนี่ย Advanced Constructor ของเรานะย้ายกลับลงมานะฮะจากเมื่อกี้เนี่ยผมวางไว้ด้านบนตรงนี้มันค่อนข้างจะเกะกะเราเอามากๆเลยนะฉะนั้นเนี่ยการที่เราย้ายมันกลับลงมาเนี่ยก็อาจจะเป็นตัวเลือกที่ดีก็ได้นะว่างั้นไหมแล้วก็ต่อสายไฟขึ้นเชื่อมไปด้านบนตรงนี้มันเลยก็แล้วกันนะฮะคุณผู้ชมฮะแบบนี้มันก็จะได้ไม่เกะกะทางเดินของเราก็ถือว่า ก็ดูเป็นตัวเลือกที่ดีนะว่างั้นไหมแล้วเดี๋ยวเรานั้นเนี่ยก็ต่อสายพานตรงนี้เอาเป็นสายพานแบบธรรมดาก็แล้วกันนะฮะเข้าสู่พื้นที่โกดังเก็บของขนาดใหญ่ของเรานั่นเองนะเดี๋ยวนะผมคิดว่าเรานั้นเนี่ยเอาเป็นเส้นด้านในน่าจะดีกว่านะเผื่อว่าด้านนอกของเรานั้นอาจจะเอาไว้ใช้กับสิ่งของอย่างอื่นในอนาคตฮะเอาล่ะในระหว่างนี้นะฮะคุณผู้ชมฮะการรอทรัพยากรของเราเนี่ยเรามาตกแต่งกันสักหน่อยดีกว่านะในเมื่อเราเนี่ยมีทรัพยากรค่อนข้างเยอะแล้วนะฮะเดี๋ยวผมนั้นเนี่ยจะสร้างรั้วในการกั้นนี่อะไรเนี่ยวอลกำแพงน่าสนใจเอามาติดตรงนี้มันซะเลยฮะคุณผู้ชมฮะเราจะได้มีกำแพงเพื่อความปลอดภัยของประชากรของเราเฮ้ยดูดิ เอาล่ะตรงนี้เห็นปะ โรงงานของเรามันก็ดูปลอดภัยขึ้นมาทันทีนะฮะหลังจากที่เรานั้นเนี่ยมีการ ติด ทำไมตรงนี้มันเลย เดี๋ยวนะ อ๋อเราวางไม่เป็นเลขคู่อย่างนั้นเหรอไม่เป็นไรฮะคุณผู้ชมฮะก็ช่างมันก็แล้วกันนะแล้วเดี๋ยวตรงนี้เราก็วางเป็นรั้วก็แล้วกันผมคิดว่ารั้วเนี่ยน่าจะเป็นอะไรที่ตอบโจทย์เรามากตรงนี้วางไว้แบบนี้ แล้วก็อย่างนี้ สวยมันดูเป็นพื้นที่ที่ปลอดภัยขึ้นเยอะนะฮะประชากรของเราก็จะไม่เดินตกรวมถึงผมด้วยนะฮะก็จะไม่ตกลงไปนั่นเองนะส่วนด้านบนตรงนี้เรามีรั้วอยู่แล้วอย่างนั้นเหรออุ๊ยตรงนี้แบบ ถ้าเดินไม่ดีที่ตกนะผมคิดว่าเรานั้นเนี่ยควรจะมีรั้วนะฮะในการกั้นไว้สักหน่อยนะตรงนี้โอเคน่าจะไม่มีปัญหาอะไรฮะเอาละถอดเจ้านี่ออกไปนะฮะคุณผู้ชมฮะซึ่งเจ้าเครื่องนี้นะฮะมันจะใช้ในการสร้างของจิปาถะต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นสายไฟทองแดงสายไฟเงินสายไฟทองคำนะฮะรวมถึงพวกเกียร์พวก motherboard อะไรพวกนี้ด้วยนะฮะก็ถือว่าเป็นอะไรที่สำคัญเช่นเดียวกันซึ่งมันนั้นเนี่ยจะต้องต่อสายพานนะเชื่อมเข้าสู่พื้นที่เก็บของของเราเช่นเดียวกันนะซึ่งผมนั้นเนี่ยจะยกสายพานขึ้นเป็นชั้น2นะฮะมันจะได้ไม่เกะกะของข้างล่างน่าจะช่วยได้นิดนึงหรอมั้งว่ากันไหมก็เดี๋ยวเมื่อเราเนี่ยทำการสร้างอะไรก็ตามนะมันก็จะไหลเข้าสู่ base warehouse ของเราตรงนี้นั่นเองนะก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรหรอกมั้งจริงไหมเอาล่ะแล้วต่อไปนะฮะเราจะทำการขนแร่จากดวงดาวดวงนี้กันหน่อยนะเราก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไรหรอกมั้งคุณผู้ชมฮะจริงไหมเอาล่ะแล้วเดี๋ยวเรานั้นเนี่ยก็จะต่อสายพานมาแบบนี้นะฮะคุณผู้ชมฮะถึงแม้ว่าผมนั้นเนี่ยจะอยากต่อสายพานที่เป็นแบบโปรก็ตามนะแต่ด้วยทรัพยากรที่มีจำกัดของเราในตอนนี้ก็เป็นสายพานแบบธรรมดาไปก่อนกันละกันนะฮะคุณผู้ชมฮะเอาล่ะทุกอย่างก็น่าจะโอเคและไม่มีปัญหาตอนนี้ออกซิเจนของเรานั้นเนี่ยก็เดี๋ยวนะ ครบใช่ป่ะ ออกซิเจนของเรามีใช่ป่ะจะว่าไปเดี๋ยวคุณผู้ชมฮะพื้นที่ตรงนี้มันก็แบบแคบเหมือนกันนะว่าไงแม่ดูดิเห็นป่ะ นี่ถ้าประชากรแบบมีสัก 10-20 คนนี่กว่าจะเดินขึ้นชั้น3นี่แบบ โอ้โห แคบมากแคบตายเอาเป็นว่าเดี๋ยวในอนาคตของเราเนี่ยอาจจะมีการขยายพื้นที่ในการขึ้นมาใช้งานตรงนี้อีกก็ได้นะอาจจะแบบขยายให้มันใหญ่ยิ่งขึ้นอะไรแบบนี้นะฮะเอาล่ะจะว่าไปเนี่ยตอนนี้นะฮะการวิจัยของเราเป็นไงบ้างเนี่ยมีอะไรที่เรานะเนี่ยอยากจะวิจัยและต้องทำอีกไหมมีการขุนหมูหรือว่าการนี่ไง Expert Mining ฮะคุณผู้ชมฮะสิ่งที่เราต้องการก็คือเรานั้นเนี่ยจะต้องวิจัยเกี่ยวกับค่าเคมีเพิ่มเติมนั่นเองนะซึ่งค่าเคมีนั้นเนี่ยเราก็จะต้องใช้ iron rod พร้อมกับดินโอเคผมคิดว่าเราน่าจะมีทรัพยากรอยู่อย่างเพียงพอนะฮะไว้เดี๋ยว iron rod ของเราเนี่ยพอเมื่อไหร่นะก็วิจัยอีกสัก10นะฮะเท่านี้เนี่ยเราก็จะสามารถวิจัยเกี่ยวกับเครื่องขุดใช่ป่ะมันเป็นเครื่องขุดใช่ไหม Giant Drill นะฮะผมคิดว่าอันนี้เนี่ยมันน่าจะสำคัญกับเรามากๆแน่ๆเราน่าจะสามารถทำการขุดเจาะทรัพยากรได้เยอะมากขึ้นแล้วก็ในอนาคตของเราเนี่ยก็จะไปที่การผลิต nuclear energy หรือว่าพลังงานนิวเคลียร์นั่นเองฮะซึ่งจะว่าไปเนี่ยใน part นี้เนี่ยเรามัวแต่วนเวียนอยู่กับระบบอัตโนมัติของเราในการขนแร่ต่างๆนะก็ ค่อนข้างวุ่นวายเอาเรื่องเลยนะว่าไงไหมคุณผู้ชมฮะไหนดูซิ ทรัพยากรบนดาวดวงนี้ก็ยังมีเหล็กเหลือค่อนข้างเยอะถึงแม้ว่าอาจจะใกล้จะหมดในอนาคตแล้วนะฮะก็ไม่เป็นไรฮะไว้เดี๋ยวถ้ามันหมดเนี่ยคุณผู้ชมฮะเราก็แค่ขยับ colony ของเราเนี่ยออกตามหากลุ่มดาวใหม่ๆนะเพื่อหาทรัพยากรมานั่นเองนะฮะก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรหรอกมั้งจริงไหมและส่วน farmland ของเราในอนาคตนะฮะ farmland คืออะไร farmland ก็คือพื้นที่ที่ผมนั้นเนี่ยจะเอาไว้ปลูกข้าวปลูกผักและให้เชฟของเรานั้นเนี่ยทำอาหารให้แก่ประชากรของเราในอนาคตนั่นเองนะก็ ผมคิดว่าในอนาคตเนี่ยเราจะต้องมีการขยายพื้นที่ออกมานะถึงแม้ว่าตอนนี้จะยังไม่จำเป็นกับเราก็ตามนะและผมอยากจะได้ control panel ตรงนี้ซึ่งเรานั้นเนี่ยอาจจะต้องวิจัยเกี่ยวกับ เดี๋ยวนะ นี่ไง navigation อันนี้นะซึ่งเรานั้นเนี่ยจะต้องวิจัย Space Science นะฮะแล้วก็ปลดล็อกคอมพิวเตอร์ตรงนี้ออกมาอีกด้วยนะฮะซึ่งมันค่อนข้างเดี๋ยวนะ มันน่าจะใช้น้อยอยู่นะคุณผู้ชมฮะไหนดูซิถ้าสมมุติเราเนี่ยต้องการ space ตรงนี้อลูมิเนียมบาร์อย่างนั้นเหรอแล้วก็ motherboard ผมคิดว่าเราก็น่าจะสามารถผลิตได้นะเอาล่ะส่วนในตอนนี้มีอะไรที่เราต้องทำอีกบ้างฮะคุณผู้ชมฮะผมคิดว่าตอนนี้ระบบของ colony ของเราเนี่ยก็น่าจะสมบูรณ์เป็นที่เรียบร้อยสำหรับในตอนนี้นะก็มีสระว่ายน้ำนะฮะ ไม่ได้มีไว้กระโดดลงไปเล่นแต่อย่างใดนะฮะเป็นพื้นที่ในการเก็บน้ำไหนดูซิตอนนี้มีน้ำอยู่ที่ 2,700 กว่าก็ถือว่าเยอะมากๆนะแล้วการผลิตออกซิเจนตรงนี้ผมหยุดการผลิตไว้นะเพราะว่ามันเปลืองน้ำของเรานั่นเองนะส่วนตรงนี้ก็อาหารเดี๋ยวนะ ลืมดูเลยว่ะ ว่าประชากรของเราเนี่ยมีอาหารขาดแคลนหรือเปล่าก็จากการดูแล้วเนี่ยก็เหมือนว่าเขาจะขาดอาหารนะฮะคุณผู้ชมฮะฉะนั้นเนี่ยเราก็ทำการสร้างอาหารให้เขาสักหน่อยก็แล้วกันนะตรงนี้เป็นไฮโดรโทนิกหรือว่ามันถึงเวลาแล้ววะคุณผู้ชมฮะที่เรานั้นเนี่ยจะต้องทำฟาร์มให้แก่ประชากรของเราเพราะว่าถ้าสมมติเราเนี่ยมัวแต่ผลิตเจ้าไฮโดรโทนิกที่จะทำให้ประชากรกินเนี่ย มันจะต้องเปลืองอาหารมากแน่ๆถ้าสมมุติว่าเราเนี่ยมีการปลูกทำขนมปังเนี่ย มันก็อาจจะประหยัดกว่าก็ได้นะคุณผู้ชมว่าไงไหมฉะนั้นฮะเดี๋ยวเรานั้นเนี่ยก็ทำ พื้นที่ทำฟาร์มไว้ ด้านบนเลยก็แล้วกันนะแต่ถ้าเราเนี่ยสร้างไว้ด้านบนคุณผู้ชมฮะเราจะต้องต่อท่อน้ำขึ้นมาด้านบนด้วยใช่ไหมซึ่ง มันจะต่อขึ้นมาไหวหรือเปล่าวะแต่ผมคิดว่าก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรหรอกมั้งเดี๋ยวเราเนี่ยทำสายไฟเงินไว้เพิ่มอีกสักนิดหนึ่งก็แล้วกันนะเอาล่ะเราจะสามารถต่อท่อน้ำทะลุอุ๊ย ทะลุพื้นได้ใช่ไหมถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆนะฮะคุณผู้ชมฮะฉะนั้นเนี่ยเมื่อมันทะลุพื้นได้เนี่ยเราก็แค่ จิ้มตรงนี้แล้วก็ต่ออ่ะเดี๋ยวนะเบี้ยวเหรอวะเนี่ยไม่เป็นไรนี่ไงต่อมาอย่างนี้ฮะคุณผู้ชมฮะเท่านี้ครับน้ำเนี่ยก็ถูกส่งมาถึงฟาร์มข้างบนของเราเป็นที่เรียบร้อยนะฮะคุณผู้ชมฮะและเดี๋ยวเรานั้นเนี่ยก็ทำการต่อไฟมันด้วยและเท่านี้นะฮะเดี๋ยวเชฟของเราเนี่ยก็จะมีงานเดี๋ยวนะผมคิดว่าถ้าสมมติเราสร้างอันนี้มันอาจจะเยอะเกินไปหรือเปล่าแต่ก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรหรอกมันก็มีดินไว้เยอะๆก็น่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีนะฮะและเดี๋ยวเรานั้นเนี่ยก็ผลิตหุ่นยนต์ชาวนาของเรามาก่อนเพราะว่าก่อนหน้านี้ผมได้ทำการโละมันทิ้งไปนะเพราะมันเกะกะอยู่ที่พื้นนั่นเองนี่ฮะกระดึบกระดึบมาเป็นที่เรียบร้อยนะตอนนี้เราก็มีเดี๋ยว เดี๋ยวนะ นี่มันพื้นที่ในการส่งทรัพยากรนี่ฉะนั้นตรงนี้เราต้องรื้อออกไปฮะคุณผู้ชมฮะรื้อออกไปขยับโต๊ะกินข้าวมาไว้ตรงนี้สักหน่อยนะฮะคุณผู้ชมฮะเอาล่ะเดี๋ยวเรานั้นเนี่ยจะทำการส่งเข้าสู่ห้องครัวของเราใช่ไหมซึ่งห้องครัวของเราเนี่ยก็น่าจะต้อง เอาไว้ด้านบนใช่ไหมผมคิดว่าห้องครัวเนี่ยก็ควรจะอยู่ด้านบนนะมันจะต้องยืนทำมุมไหนวะคุณผู้ชมฮะไหนดูซิมุมนี้ใช่ไหมโอเคเดี๋ยวขอกลับด้านนิดนึงแล้วกันไว้ตรงนี้เลยฮะคุณผู้ชมฮะแบบชิดๆใกล้ๆตรงนี้เลยนะฮะก็เผื่อพื้นที่ตรงนี้ไว้ในอนาคตเนี่ยเราอาจจะมีการขยายฟาร์มออกมาอะไรแบบนี้นะฮะและเดี๋ยวก็ทำการต่อสายไฟกันนิดนึงนะซึ่งเดี๋ยวนะ มันเชื่อมปะวะอ๋อโอเคเชื่อมฮะและเดี๋ยวเรานั้นเนี่ยก็ทำการดึบมาตรงนี้โอเคไม่มีปัญหาและเมื่อเราเนี่ยมีการต่อท่อน้ำแล้วไฟเป็นที่เรียบร้อยนะมันก็ดูแบบเป็นงานระบบอัตโนมัติดูที่มันแบบอุ้ย มันก็ดูสวยงามแต่มันก็ดูวุ่นวายไปในตัวนะแล้วตรงนี้มันเหมือนสระว่ายน้ำมากเลยผมชอบมากเลยนะฮะแต่เรามาสนใจตรงนี้กันก่อนนะฮะเพราะว่าสิ่งที่เราต้องทำก็คือนะฮะเราจะต้องสร้าง conveyor belt ตรงนี้นะเพื่อทำการส่งต่อสายพานของเราเข้าสู่ตรงนี้ ผมเผลอไปยกเลิกหุ่นยนต์ไปไม่เป็นไรหรอกมั้งเดี๋ยวเราค่อยสร้างใหม่ก็ได้โอเคเรียบร้อยนะฮะเท่านี้นะฮะเราก็สามารถส่งธัญพืชเข้าสู่ห้องครัวของเราแล้วก็พ่อครัวของเราเนี่ยก็จะทำการปั้นขนมปังออกมาให้แก่ประชากรของเรานั่นเองนะฮะก็มีหุ่นยนต์นั้นเนี่ยรอรับส่งอาหารอยู่ก็ ทุกอย่าง perfect คุณผู้ชมฮะเห็นไหมมาแล้ว ส่งเข้าสู่โต๊ะทานอาหารของเราเสร็จปุ๊บประชากรคนไหนหิวก็เดินมากินโอเคทุกอย่าง perfect ฮะผมกำลังคิดว่าเดี๋ยวผมนั้นเนี่ยจะตั้งเสาขึ้นไปตรงนี้นะฮะคุณผู้ชมฮะเพื่อที่จะสร้างพื้นไว้ด้านบนแล้วเดี๋ยวเรานั้นเนี่ยจะวางโซลาร์เซลล์ไว้ด้านบนอีกทีหนึ่งนะฮะซึ่งเดี๋ยวเรานั้นเนี่ยจะเอาพื้นเป็นแบบ นี้ก็น่าจะดูสวยดีนะไหนดูซิแต่มันจะเดี๋ยวนะ เอ้า iron plate หมดอย่างนั้นเหรอเนี่ยให้ตายสิเหล็กเยอะขนาดนี้ปล่อยให้หมดได้ยังไงกันล่ะเนี่ยฮะไหนดูซิเราจะสามารถผลิต iron plate ได้ ยัดเข้าไปฮะคุณผู้ชมฮะมีกี่อันยัดเข้าไปก่อนเอาล่ะค่อยๆขยายพื้นที่ออกมานะฮะตามสัดส่วนสินค้าที่เรามีอยู่นะฮะและเดี๋ยวตอนนี้เราน่าจะสามารถสร้างโซลาร์เซลล์ได้เพิ่มแล้วและในอนาคตเนี่ยเป็น nuclear reactor ตรงนี้ electric battery energy transmitter อันนี้คืออะไรวะเนี่ยคุณผู้ชมฮะ เฮ้ยอยากรู้จังเลยเอาไว้ในอนาคตค่อยมาดูด้วยกันก็แล้วกันนะส่วนตอนนี้ฮะเราก็มาทำโซลาร์เซลล์กันดีกว่าไหนดูซิวางเข้าไปแล้วต่อสายไฟด้วยนี่หว่าต่อสายไฟ ติดเพิ่มไปอีก1 2 3 4 5 6 7นะฮะ7 2 14ฝั่งนี้นะฮะก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดู สวยดีฮะเหมือนเป็นแบบเพิงหลังคาบังแดดแล้วก็สามารถผลิตพลังงานให้เราได้เรียกได้ว่าคุ้มค่าเอามากๆเลยนะว่าไงไหมคุณผู้ชมฮะไหนดู efficiency ของเราตอนนี้ 91% อย่างนั้นเหรอ เราจะไปหาที่วางตรงไหนได้อีกบ้างไหม จริงๆมันก็น่าจะมีให้แทรกๆได้นะแต่ผมอยากจะให้มันแบบ แทรกแล้วมันเป็นระเบียบไงถ้าสมมติไปวางแทรกมั่วๆซั่วๆเนี่ยมันก็ดู ไม่สวยงามจริงไหมเอ้ย พื้นที่ตรงนี้ มันก็ดูว่างนะว่ะไหนๆมันก็ว่างนะฮะไม่ได้ใช้งานเนี่ยเราก็วางโซลาร์เซลล์ไปเยอะๆเลยก็แล้วกันนะฮะคุณผู้ชมฮะก็วางแบบเรียงๆแบบนี้ไปเลยนะเพราะว่าตรงนี้เราก็คงไม่ได้ใช้อะไรอยู่แล้วจริงไหมเอาล่ะแล้วเมื่อเชื่อมสายไฟเสร็จนะฮะไหนดู efficiency ของเราหน่อยสิ 100% เป็นที่เรียบร้อยฮะคุณผู้ชมฮะตอนนี้ครับเรียกได้ว่า อาณานิคมของเรานั้นเนี่ย ดูเป็นอาณานิคมหรือยังมีการแบบจัดการระบบอัตโนมัติมีการเดินท่อน้ำท่อไฟต่างๆนะฮะถือว่า perfect ครับและทุกคนนั้นก็จะสามารถอยู่ที่นี่ได้อย่างมีความสุขสำหรับใครนะที่อยากจะเข้าร่วมอาณานิคมของเรานะก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันได้นะและเดี๋ยวเรานะเนี่ยจะทำการเรียกประชากรคนใหม่มาซึ่ง เอามาทำไมวะไว้เดี๋ยวค่อยมาดูกันนะฮะว่าประชากรคนต่อไปนั้นเนี่ยจะมีหน้าที่ในการทำอะไรส่วนในวันนี้นะฮะไว้เจอใหม่คลิปหน้าไปก่อนนะบายจ้า